แพรมันดูอยู่ไม่ใช่ว่าตรงไหน
อะไร
ทำยังไงลูก
เอาอีโม ก่อนกำปั้นจะถึงหน้า
แม่สวัสดีค่ะ ไปอีกตั้ง4 โมงค่ะนึกว่าจะออกสักบ่าย 2
โอเค
ไปไหนเนี่ย นี่
แล้วตกลงหายยังเป็นหวัดเยอะไหม
เนสปิดกระเป๋า อ๋อขอบคุณค่ะ
เจอน้องอ่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ
กลับยังไงเราอ่ะ
หนูต้องไปฝั่งโค้งอ่ะ ต้องมากันตึกนี้อ่ะ
จ้าไม่เป็นไร
วันอะไรนะเตรียมชุดใช่ไหม
ดูด้านหลังก็เหมือนผู้หญิงนะ
เฮ้ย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  คุณนายมากเลยพนันกระลัดอีกนะ เฮ้ยพี่กล้อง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 
ถ่ายรูปไหมคะ
รูปมันมืดมาก
สวัสดีค่ะ เด็กอยู่ทำตัวไม่สุภาพเลย
เนทเด็กถามว่าใคร
พี่เนส AF9 ค่ะ ถ่ายรูปไหมคะ พี่ไม่ค่ะ
จะได้เป็น
ได้เป็นแบบพี่เขา
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปแล้วนะคะขออนุญาตแล้วนะคะ ได้จริงขอจุดเทียน
มันเปรี้ยวอ่ะ
เสียแล้วนะ
พี่บี พรุ่งนี้4 โมงเจอกันนะคะชั้น 6ที่ไหนนะ พันทิพย์
งามวงวาน
งามวงวาน
ประตูน้ำประตูน้ำ
โพลีคลินิกหรือเปล่า
เดี๋ยวสักพักน้องลืมมันก็ปิดทำทิพย์แน่นะ
นายมากเลยว่า คุณนายมาก
แม่คุณระวังรถ
เขาต้องโพสท่าริมถนนขนาดนี้
เขานึกว่าเนทบวกรถเดี๋ยวจอด อยู่นั่นก่อน
นี่ฉันได้มอเตอร์ไซค์แล้วจะกลับบ้าน
เอาเสื้อเชิ้ตมันเยอะกว่าเสื้อยืดใช่ไหมมันมีตัวเดียวมั้ย โอ้ย
เสื้อหนูเหรอ
วันอาทิตย์อะ
เอาเสื้อไหนคะ
เสื้อเชิ้ตเสื้อยืด
เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ต
กระโปรงกางเกงขาสั้นเอามาให้หมด
เสื้อเชิ้ตมีแต่เสื้อที่ใส่เคยใส่แล้วนะ
มา
ไม่เป็นไรหรอกอย่าไม่ต้องเป็นไรหรอก อะไรไม่ต้องเป็นไรหรอก
อะไรหนูพี่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกเสื้อซ้ำไม่เป็นไร
แต่หน้าสวยเป็นพอ
หน้าผมดูแลตัวเอง
เหมือนไปงาน
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ฟ้า
ฟ้าใส่ เราต้องวิ่งตามเหรอ
ประมาณสองตัว
มันจะให้เขาเห็นเบื้องหลังไงว่าถ่ายยังไงอะไรอย่างงี้
คือถ้าฟ้าจะถ่ายคลิปแล้วก้มพี่ก้มลงหัวไอเนี้ยตัด
บ้าจริง
ไม่ต้องอัดไหม เพราะว่าแกตัดไม่เป็น
เมื่อกี้ฟ้าหัวเนี้ยตัดอย่างเงี้ย
ไม่ตัด คือเมื่อกี้ตัด
ความลับกูก็ออกหมดสิ